ปู่กับหลานเฮ็ดหยังกันน้อ งมๆซาวๆอยู่นี่เฮ็ดหยังกันน้อสองคนนี่พากันใส่ไซใส่ไซสิเอาปลาน้อยปลาเล็กปลาน้อยมาหมกพะนะอยากกินหมกปลาว่าซั่นน้ำก็ไหลบ่แห้งดอกพี่น้องไหลค่อยๆบ่ฮู้ว่าสิมีปลาบ่จุดหน้าก็ได้เบิ่งปลาสิถูกตรงตัวน้อยๆหนึ่งปลาคอก็ได้วิดีโอนี้ก็ถ่ายไว้ตั้งแต่โดนแล้วเนาะจ้ะก็ประมาณเดือนหนึงแล้วล่ะตั้งแต่กลับบ้านได้ประมาณเดือนหนึงแล้วเพราะว่าช่วงนี้ข้าวมันก็เหลืองแล้วเนาะจ้ะเนาะถ่ายไว้แต่โดนแล้วบ่มีเวลามาตัดมาต่อมาพากมาหยังใส่เพราะว่าบ่รู้ว่าอิหยังงานก็หลายหลายถ่ายไว้ตั้งแต่โดนคลิปนี้ก็สิเป็นคลิปวิดีโอบ้านๆทำอยู่หาอยู่หากินแบบบ้านเฮาเนาะก็มาถ่ายให้เบิ่งว่าวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาก็หาอยู่หากินแบบนี้ล่ะจ้ะหาใส่ศอกใส่ไซใส่กบใส่ปลาใส่เบ็ดใส่ก้างไปเรื่อยๆหาปูหาหอยหากบหาปลากินแบบวิถีชีวิตบ้านเฮานั่นล่ะจ้าหาหยังได้ก็กินอันนั้นน่ะเนาะจ้ากว่าสิแล้วแต่ละมื้อละเว็นละคาบละเครือมื้อหนึ่งก็กินจังว่าหลายเที่ยจักสิได้หยังมาอยู่มากินแต่ละมื้อละเว็นก็ได้อันนี้ใส่ไซใส่ยามกลางเว็นเด้อจ้าพากันมาเล่นไร่เล่นนามากันหลายคนอยู่จ้ามาเบิดครอบครัวเลยมื้อนี้มาลุ้นนำกันว่าสิได้ปลามาต้มกันบ่น้อมื้อนี้เนาะปลาปีนี้ก็บ่มีตัวใหญ่ดอกจ้ามีแต่ปลาคอน้อยประมาณตัวส่ำละอันนิ้วโป้มือโป้ตีนนี่ล่ะจ้าปลาเก่าบ่มีปีนี้ปลาเก่าเพิ่นขายหมดแล้วคือว่าเพิ่นขายปลาในสาน่ะจ้าเพิ่นไอ้เขามาเหมาปลาในสาเบิดมันก็เลยบ่เหลือปลาเก่าจ้ามันก็มีแต่มีบ่หลายมาออกแม่แพร่พันธุ์มันก็บ่หลายจ้ามันก็เลยมีแต่ปลาเล็กปลาน้อยปีนี้ใส่ไซก็บ่ฮู้ว่าใส่เป็นบ่เป็นดอกคนใส่ก็ได้เบิ่งแหน่งมๆซาวๆผู้หลานเพิ่นก็ยืนเบิ่งบัดนี้ได้ยินผู้เฒ่าสมัยก่อนเพิ่นว่าคันใส่บ่เป็นใส่บ่เป็นมันสิบ่ถูกแม่นบ่จ้าใส่ไซบ่รู้คือกันว่ามันเป็นแบบใดใส่แบบใดคนรุ่นใหม่ก็บ่รู้คือกันเนาะแต่ว่าเพิ่นก็เกิดโดนแล้วล่ะว่าพ่อใหญ่ตุ้ยเพิ่นเกิดโดนแล้วเพิ่นคือสิใส่เป็นอยู่ดอกเนาะอายุก็หลายแล้วจ้าข้าวปีนี้ก็งามงามสวดจึงพึ่งอยู่พี่น้องบ่ทันได้ล้มเด้บ่ทันได้ล้มอยู่ข้าวงามปีนี้ข้าวงามขนาดเลยใส่แล้วแล้วมารอลุ้นกันเด้อจ้าว่าสิได้ปลาบ่ห้าชั่วโมงผ่านไปพี่น้องเอ้ยเบิ่งยามมาแล้วได้พอได้ต้มอยู่จ้าปลาดุกปลาคอน้อยตัวพองามๆนี่ล่ะจ้าปลานาเฮามันก็กินแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องปลาตัวพองามๆนี่พอต้มดีๆนี่ล่ะปลาดุกกับปลาคอปลารสก็มีเด้อจ้าพุ่นเบิ่งเนี่ยเป็นตาต้มแซ่บบ่พี่น้องว่ามื้อนี้เป็นคลิปบ้านๆเด้อจ้าบ่แม่นคอนเทนต์ตลกเด้อช่องพ่อใหญ่ตุ้ยมีเทิงคอนเทนต์ตลกมีเทิงคลิปบ้านๆหลากหลายคลิปอยู่จ้าให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะคันมักคลิปเบิ่งแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้าเพราะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ้าได้ปลามาแล้วสิทำการต้มเนาะจ้าต้มข้างหม้อแล้วจ้าเบิ่งแหน่เตาหม้อเตาบ่มีอันก้อนเสาจ้าก้อนเสาบ่มีก้อนเสามีแค่สองก้อนหนึ่งก้อนเสาอยู่นาหายก้อนหนึ่งจ้าคิดจั่งใดสิเอาหยังตั้งหม้อเนาะคิดอยู่ตั้งโดนคิดอยู่ตั้งโดนว่าสิเอาหยังตั้งก็เลยตัดไม้ไผ่จ้าตัดไม้ไผ่มาได้อันหนึ่งมาตัดเป็นสองท่อนฝังหลักฝังหลักแล้วก็เอาไม้สอดเอาอั่นหม้อค้างค่ะเอาไม้สอดหูหม้อสองหูสอดเข้าไปผ่ากลางเข้าไปแล้วก็เอาค้างไม้ไผ่จ้าเออเฮ็ดแบบนี้มันก็ดีอยู่เนาะจ้าเนาะหม้อบ่อั่นแข็งดีจ้ามาเบิดครอบครัวเด้อจ้ามาปาร์ตี้อยู่นาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาลมเย็นสบายเบิ่งแหน่เทิงลูกเทิงหลานเทิงพี่เทิงน้องพากันในโทรศัพท์คนละเครื่องละเครื่องก็ก้มหน้าก้มตาเบิ่งไผเบิ่งมันแหล้วพี่น้องคนซุมื้อนี้เนาะเป็นแบบนี้กันเบิดทุกคนบ่น้อคนทุกมื้อนี้มานาก็สบายสบายเด้มานั่งเล่นนอนเล่นอยู่ซื่อๆบ่คือสมัยแต่กี้เนาะเป็นเด็กน้อยโอ๊ยไปไร่ไปนานี่จักเฮ็ดหยังเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหญ้าเกี่ยวคาคันว่าอั่นพ่อกับแม่เอิ้นไปนาสมัยแต่กี้โอ๊ยแล่นเข้าป่าพู้นพี่น้องหมู่เจ้าว่าคือข้อยบ่